ว่าด้วย Monster Hunter Wilds Open Beta ใน PS5 เฉพาะเรื่องที่ผมอยากรู้นะฮะ โดยอันนี้จะมีการรวบรวมเรื่องของข้อมูล Performance อะไรเงี้ยนิดหน่อยเท่าที่ลองไปในชั่วโมงแรก โดยรวมเนี่ยมันมีการปรับ User Interface ที่เคยยุ่งยากเนี่ยให้เข้าใจง่ายขึ้นมากนะฮะ คือมันอยู่ถูกที่ถูกทางแล้วก็เข้าใจง่ายเหมือนกับเกมออนไลน์ที่หลาย ๆ คนคุ้นเคยเลย เชื่อว่าจะทำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นในการจัดวางระบบนะฮะ โดยเฉพาะการเข้าล็อบบี้ที่ดูสมเหตุสมผลขึ้น ดูเป็นห้องดูเป็นอะไรเงี้ย คือไม่เหมือนเมื่อก่อนนะที่มันจะเข้าใจยากนิดนึงนะฮะในการ create quest แล้วก็การเข้าไป join quest แต่ตอนนี้ง่ายง่ายขึ้นแบบเยอะมาก แล้วระบบที่ควรมีตั้งนานแล้วอย่างการให้ผู้คนไปปรากฏใน base camp เนี่ยก็มีจริงสักทีในภาคนี้นะฮะ ไม่ต้องไปเจอกันแค่ใน Gathering Hub อีกต่อไปแล้ว คือส่งผลอย่างมากนะฮะให้เกมมันดูมีชีวิตชีวาขึ้นในเมืองอะไรเงี้ย ในแบบที่ภาคอื่นมันไม่มี อันนี้ก็ขอปรบมือให้นะฮะ มันจะแก้เหงาไปได้เยอะเลย แล้วก็มันไม่ใช่เชื่อมกันแค่ที่ base camp นะฮะ พอเดินออกมานอก map เนี่ย โดยที่ไม่ต้องโหลดเลยนะ เดินออกมาปุ๊บ ที่ map หลักเนี่ย ก็พร้อมลุยได้เลยนะครับ กับทุกตัวที่ขวางหน้า เดินไป Gathering ก็ได้ เดินไปไล่ตีมอนก็ได้นะฮะ แล้วที่ตลกคืออัลมานะฮะ ผู้ที่เป็น handler สาวแว่นสุดสวยเนี่ย ก็จะตามเราไปทุกที่เสมอ เนี่ยนั่งอยู่ดีๆนะเขาตามเราออกไป แม้กระทั่งตอนที่เราบู๊อยู่เนี่ย นางก็จะหามุมหลบได้อย่างแนบเนียน <laughs> แนบเนียนไหมดูเอา ระบบการเดินทางเนี่ยก็เอาส่วนที่ดีของภาคก่อนๆมาพัฒนานะฮะ อย่างภาค Rise เนี่ยก็จะมีการขี่สัตว์แล้วก็รับมีดไปด้วยนี่ถือว่าแบบใหม่มากเทพซ่ามากนะฮะ แต่ภาคเนี้ยทำได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีการเอายิงสลิงเนี่ยเกี่ยวไอเทมมาได้ด้วยนะฮะ วิ่ง auto ได้ไปอีก โอ้โห คือพลิ้วไหวดุจสายน้ำเลยอันเนี้ย การขี่สัตว์เป็นอะไรที่สนุกมาก บอกตรงๆนะ ความเฟี้ยวฟ้าวของการเดินทางอะไรพวกเนี้ยทำให้การเล่นภาคใหม่ๆมันกลับไปเล่นภาคเก่าคลาสสิกอะยากแล้ว เพราะว่ามันจะดูเชื่องช้าไปเลยถ้ากลับไปเล่นภาค Play 2 ภาค PSP อะไรเงี้ยนะ นึกภาพกว่าจะเก็บ herb แต่ละอันอะมันก็จะอะจึกกระจึกกระจึกกว่าจะเก็บได้แต่ละใบอะนึกออกใช่ไหม <laughs> ใครเล่นภาคเก่ามา ทีเนี้ยพอมันเป็นภาค Wilds นะครับ ที่มี CI ดูคล้ายๆกับภาค World มากที่สุด ถ้าเทียบกับภาคอื่นๆนะ คือผมก็คาดหวังเรื่อง Insectglaive หรือว่าพองแมลงเป็นอย่างมากนะฮะ อาวุธเนี้ยเป็นอาวุธที่ผมแบบรักมากนะฮะ ข้อสังเกตแรกเลยเนี่ยก็คือมีการร่อนที่ไม่พลิ้วเท่ากับภาค World แบบรุนแรงอยู่เหมือนกัน นะฮะ ภาค World นี่บินเป็นเฮลิคอปเตอร์เลย แต่ว่าภาคนี้คือแบบมันค่อนข้างจะยังไม่ค่อยรู้สึกขนาดนั้นนะ ไม่พลิ้ว คล้ายๆภาค Rise ละมั้งที่แบบผมก็ต้องเลิกเล่นพองแมลงไปเลยอะไรเงี้ย โอเคมันก็ยังเป็นนักกระโดดขี่ที่ยอดเยี่ยมแหละ แต่ว่าในการ control แมลง การเก็บเกรดสีอะไรเงี้ยมันก็เข้มงวดขึ้น ซึ่งถ้าเป็นภาค World เนี่ยเก็บแค่เกรดสีแดงก็สามารถควงพลิ้วได้แล้วนึกออกไหมแต่ภาค Wilds เนี่ยต้องเก็บให้ครบ 3 สีนะถึงจะควงพลิ้วได้ ซึ่งมันเป็นข้อจำกัดที่วุ่นวายยิ่งกว่าภาค Rise ไปอีกนะ แล้วก็ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะฮะ การ mapping ปุ่มก็สลับกันระหว่างสามเหลี่ยมกับวงกลม ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน คือมันดูสลับกันอะ แทนที่กดสามเหลี่ยมมันจะออกสามเหลี่ยมแต่มันไปออก O O ก็ไปอยู่สามเหลี่ยมก็งงอ่ะว่าสลับทำไม รู้สึกว่ายังไม่เจอประโยชน์จากการสลับนี้เลย แล้วก็ไม่รู้เปลี่ยนกลับยังไงด้วยยังหา mapping ไม่เจอ ก็เข้าใจนะว่าอาวุธมันก็คงมีดีบ้างแย่ลงบ้างในแต่ละอันนะแต่เสียดายที่มันเป็นพองแมลงที่ผมแบบชอบมาก แต่กลายเป็นว่า Heavy Bowgun นะฮะ ที่ผมเป็นอาวุธรองเนี่ย มันยิงได้ดีมากเลยนะฮะ โดยเฉพาะ Pierce Ammo คือยิงทะลุทะลวงแม้กระทั่งมันจะเป็นแค่ Pierce Level 1 นะ คืออันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวในระยะเวลาอันสั้นแบบเล่นแค่ชั่วโมงเดียวนะ ก็มีความเห็นเรื่องอาวุธประมาณนี้แหละสำหรับ insectglaive ที่รู้สึกไม่โอเคไม่พิ้วกับ Heavy Bowgun ที่ดูดีขึ้น ก็ไม่แน่ว่าตัวเต็มมาอาจจะเล่น Heavy Bowgun ก็ได้ เดี๋ยวต้องไปลองเล่นหลาย ๆ ชั่วโมงดู และที่เป็นจุดสำคัญที่สุดนะฮะที่ผมข้องใจมานานแล้วตั้งแต่ตัวอย่าง gameplay มีให้ดูกันเนี่ย ใน part สื่อมวลชนเล่นกันในงานใหญ่ ๆ อะไรก็ลือกันไปว่า frame rate เนี่ยไม่น่าจะถึง 60 เฟรมบน PS5 นะฮะเขาบอกว่ามันจะดีกว่าบน PS5 Pro ซึ่งก็มันจะต้องจ่ายเพิ่มอีกเยอะเลยนะ แต่ทีเนี้ยเกมเต็มมันจะออกมาเป็นไงค่อยว่ากันนะ แต่สำหรับ Open Beta ในส่วนของ Display Option เนี่ย ใน part ของ Performance เนี่ยจะมีให้ปรับว่าเราจะเน้น Resolution หรือ Frame Rate เหมือนกับ Option เกม PS5 อื่นๆนั่นแหละ แล้วก็มีให้เซต 120 Hz Output ได้นะฮะ แต่เชื่อเถอะว่าวิ่งจริงไม่ถึงหรอก วิ่งให้ 60 นิ่งๆ ยังยากเลยนะฮะ จากสายตาที่ผมเห็นเลยนะ เอาแบบวัดกันด้วยสายตาจากประสบการณ์เลยนะ ผมว่าวิ่งอยู่แถวๆ 30-40 เฟรมเท่านั้นแหละนะฮะ ก็โดยเฉลี่ยมันจะประมาณนี้ แต่พอเจอฉากใหญ่สู้เยอะๆ แบบเอฟเฟกต์เยอะๆ อะไรเงี้ย frame drop กว่า 30 ผมว่ามีอย่างสังเกตได้ชัดเลย อันเนี้ยก็ดูกันเอานะฮะ บอกตรงๆเนี่ยสำหรับ PS5 นะ ผมถือว่าสอบตกเรื่อง performance ทั้งที่มันควรจะรันได้ เกมที่แบบใหญ่ๆ พอๆกัน ฟอร์มยักษ์พอๆกันแบบ Ghost of Tsushima หรือว่า Horizon Zero Dawn หรืออะไรเงี้ย มัน performance ดีกว่านี้ในภาพที่สวยกว่านี้ด้วยซ้ำอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าทำไมถึง optimize มาแล้วมันไม่ค่อยโอเคใน frame rate ที่ไม่ถึง 60 ได้นะฮะ แม้จะปรับต่ำแล้วก็ตามนะ เป็นอะไรที่ทำให้นึกถึงภาค World ที่ออกเมื่อปี 2018 อะนะ เราเล่นบน PS4 Performance เป็นไง เนี่ย เล่นบน PS5 เป็นอย่างนั้นเลยสำหรับภาคใหม่ล่าสุดภาค Wilds เนี่ยทำให้หลายคนจะต้องไปซื้อ Pro มาเล่นในยุคนั้นใช่ไหมรวมถึงผมด้วย แต่ภาคนี้ไม่เอาอีกแล้วครับ ไม่ซื้อ Pro เพื่อแค่มาเล่นเกมเดียว มาลง PC ด้วยในวันเดียวกันนะฮะ ฉะนั้นผมจะเล่นบน PC แน่นอนนะครับ บอกไว้เลย ยังไงก็ขอบคุณ Capcom นะฮะสำหรับการทดลองครั้งนี้ด้วย เพราะว่าอันนี้เราได้ไอเดียไปอย่างมากเลยนะ ว่าเราจะเล่นมันยังไง ปรับ mindset ยังไงในการเล่น รวมถึงการเตรียมตัวด้วยว่า โอเคเราจะเล่นในแพลตฟอร์มไหนที่เราชื่นชอบนะฮะ ตอนนี้ก็มีมอนออกมาแค่ 3-4 ตัวให้มาทุบเล่นๆกัน อย่างน้อยก็เท่าที่เห็นตอนนี้นะ อาจจะมีอีกหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ได้นะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามกันหน่อยละกัน เอ้า อันนี้ยังตีอาวุธไม่ได้อะ เสียดายเลย <laughs> แล้วก็สุดยอดฟีเจอร์ ที่
Thanks for letting us borrow your sacred earlier.
ต้องกราบเลย ว่ามีขึ้นมาแล้วนะฮะ ก็คือ
Yes.
skip cutscene ได้สักที
He's so intelligent.
<laughs>
โอ้โห
Let just anyone write him.
โลกรอ สิ่งนี้
So when I saw him tend to you so easily,
มากที่สุด ในประเทศไทย อ้าว
I was really impressed.
โลกรอยังไงใน ประเทศไทย วะ
You must have a gift.